สวัสดีค่ะ พบกับช่องบอลลี่ศรีธัญญา channel นะคะ วันนี้บอลลี่จะพาทุกคนไปชมอะไรนะคะ คุณมะขามค่ะ เล่าสิคะ
ไปลงพื้นที่ค่ะ ไปลงพื้นที่
ค่ะ
ที่วัดหลวงปู่ภูพานวัดภูดินแดงนะคะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะก็พาน้องบัลลี่ไปฟ้อน ภูไทยนะคะ ไหว้พระธาตุนะคะ เพราะว่าน้องบัลลี่เพิ่งมานะคะก็ได้ขอพร
เราจะได้ฟ้อนไหมเดี๋ยวอัปเดตนะคะ
<laughs> จะได้พรไหมอัปเดตก่อน
ฟ้อนแบบไฟไหม้นะคะ อันนี้พี่มะขามของเรานะคะลืมแนะนำตัวนะคะ
นี่ค่ะ
คุณพี่ชอบแกงมากเลยค่ะ แล้วก็คนนี้พี่ก๊อฟสุดสวยของเรานะคะ
รับน้องค่ะ
ยาย
สวัสดีค่ะ
เอาตำ
ตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ขบวนของเรากำลังเดินไปขึ้นที่รถนะคะทุกคน นี่นะคะ พี่มะขามของเรานะคะ
สมัยนั้นเนาะมันก็เดาเจ็ดอยู่เลย สมัยนั้นก็เดา
คือยอน สวัสดีค่ะ วันนี้คุณชาชาจะรับบทเป็นตากล้องให้เรานะคะ
ได้ค่ะ
โอเคนะคะ เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้
วันนี้เราจะมาสำรวจพื้นที่นะคะ ช่วยน้องปีหนึ่งนะคะ ในโครงการการสอบนะคะ โครงการย้อนเบิกภูมิปัญญาศึกษาภูมิวาดฟ้อนฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนชาชา
ตอนนี้เรากำลังจะไปอยู่ที่วัดหลวงปู่ภูพานนะคะ
โอเค โอเคค่ะ ไปกันเลยนะคะ นะครับเราเจอค่ะ
ก๊อฟอย่าลืมคุยให้เสร็จนะ
เราถึงวัดภูดินแดงแล้วนะคะ ทุกคน เราจะมาพาทุกคนมาชมบรรยากาศกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะทุกคน โทษนะคะ นี่นะคะ รับ น้องคนเดียว ครูค่ะ คุณครูตัวน้อยหนึ่งช็อตแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นวัดหลวงปู่ อันนี้จะเป็นทางเข้าวัดนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นไปที่ เรากำลังจะไปหาหลวงปู่นะคะทุกคน ว่าไงครับคุณเปรี้ยว จะแต่งตัวเรียบร้อยไหม เรียบร้อยอยู่เนาะทุกคนโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในศาลาแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนไปกราบพระก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็น พระพุทธรูปมากมายนะคะ ข้างในบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนแบบเย็นสบายอากาศไม่ร้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้หลวงปู่แล้วนะคะทุกคน พามีน้องปีหนึ่งมาดูสถานที่ด้วยนะคะทุกคน โอเค อุ้ยสวยตรงนี้สวยมาก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ พอดีเสร็จธุระที่คุยกับหลวงปู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการกราบลานะ
ค่ะ วันนี้ก็
ขอถ่ายภาพอันนี้หน่อยจะเอาไปให้
ค่ะตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันแล้วนะคะ อันนี้หลวงปู่ก็ให้แมสเรามาด้วยนะคะ
ใช่
นี่ค่ะสำหรับการซ้อมรำ
สวรสค่ะ แต่หนูอยากกินหมากน้ำนมมาก
กับคุณชาชาก็มี บรรยากาศของวัดนะคะก็จะร่มรื่นมากมีต้นไม้เยอะมาก อากาศเย็นสบายค่ะทุกคนอากาศไม่ร้อน
แล้วตัวรถขึ้นมาขึ้นไม่ได้ให้จอดแค่
เราจะขึ้นไปบนดูบนหน้าผานะคะลุง
มันขึ้นมาได้กี่แน่ ใช้เวลาอยู่นะ
หมูกลัวอ้วนคนกลัวดำ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็แวะซื้อไอศครีมนะคะมาชิมไอศครีมที่ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์นมนะคะ นมสดจากวัวแท้ๆจากเต้าเลยนะคะทุกคน มาซื้อไอติมกันนะคะ
เอามาให้นะแอดหน่อย
มีไอศครีมรสอะไรบ้างตอนนี้
ต่อแถวค่ะต่อแถว
ไม่ วีนอีกแล้วนะคะทุกคน
รถนมมีไหมคะ
ครูแอนสาบอีกแล้วนะคะ
เป็นครูก็ต้องต่อแถวครูคะ
ครูคะ
ให้โอกาสหยิบก่อนเลยค่ะ
ผ่าน ก็มีรสอะไรบ้างนะคะวันนี้ ก็มีรสสตรอเบอรี่นะคะมี กล้วยหอมมีอะไรนี่เยอะแยะเลย
หลังจากที่เราไปกราบหลวงปู่ภูพานนะคะเราก็พาเด็กๆนะคะมารับประทานนมเพื่อเสริมสร้างกระดูกและฟันและดาบ กระดูกและฟันและดาบจากไอติมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากดังนั้นการสร้างภูมิตรงนี้จะทำให้เรา เท่านี้เลยใช่ไหมบริพร้อม
นี่ ใช่ค่ะครู นี่ค่ะ
เนี่ย สวยมากทำไมไม่ต่อแถวลูกรักแกวรักครูไหมอ่ะ
เออ
มึงกัดด่ากันเกิดขึ้น
สาบเลยค่ะครู
เออได้ลูกมาอันนี้มากินค่ะ
เราจะมาดูที่ค่ะ
อีหอม
ผลิตภัณฑ์จากนมที่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ที่บ้านก็แบบนี้ มาดูสิ
นี่ไงช็อกโกแลต
พี่อาน
ไม่ช็อกโกแลต
ชาเราจะกินรสอะไร สตรอเบอรี่
นี่ช็อกโกแลตอีกอันนึง
เอามา
เน้นๆที่จะช็อกโกแลตแล้วนะ
ไหน
เต็มเลย
นี่ไงสตรอเบอรี่
เอาช็อกโกแลตมาหน่อยอันนึง
นี่มาเอา ช็อกโกแลต
จะจับต้นหอมไปไว้ อยากชิมช็อกโกแลตค่ะ
นี่ ช็อกโกแลต
มันเป็นการ
โอเคค่ะอร่อยไหมครับคุณน้อย
สดชื่น
สดชื่นมากเลยค่ะ
ตอนนี้เรากินแบบว่า ได้บรรยากาศนะคะ ตรงนี้ทุ่งหญ้า ตรงนั้นภูเขา มีวัวค่ะ
มีน้องวัวด้วยนะคะ
มีวัวการันตีว่าอันนี้รีดจากเต้าโดยตรง นะคะ แซ่บหลายต้องไปบีบนะคะ แต่ว่าเราเห็นง่วยอีหลีจะอยู่ใส่
นี่นี่มวย
นี่แหละครับ
ลองมองสิ ลองมองสิ เห็นบอกคุณแอบสอนนะเห็นบอกคุณแอบสอนน่ะ
พี่ก๊อฟพูดเองเลยนะนี่
ทริปนี้น่ากลัวนะ
มานาชา สีสันค่ะครู
เขาก็สิหัวขวัญคู่แอกกับคู่ตุยนากันที่ตลอด
อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
สาวๆปล่อยคิว ปล่อยคิวเลยกัน
เราจะพาทุกคนมาชิม อันนี้ก็จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ
สอนคนรีวิว
อุ้ยคันรีวิวต้องรีวิวทุกรสเลยนี่
อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะ
ตอนรีวิวทุกรสเด้
ใช่ไหมแม่
รสเดียวมาได้ดิ
โอเค
ที่บอกให้ผมก่อน
อันนี้
อุ้ยยาโควิดห้ามกินช้อนด้วยกัน
แล้วช็อกโกแลตก็จะอร่อยมากนะคะมีความเป็นนมสดแล้วก็มีช็อกโกแลตแบบเล็กๆค่ะ ใครที่แวะผ่านมาก็มาเชิญมาชิมกันได้นะคะ อร่อยมาก 12 บาทเองค่ะเพื่อนๆอร่อย
จะเลือกเลยค่ะเป็นถนนนะครู
นี่นะคะจะ
ยังไงนะคะ
มารีวิวนมนะคะ
อ๋อมันมี
มันมีรอดค่ะครูมันมีรอดเทียบดู ไม่ใช่กันไก่หรือเปล่าครับครู
พร้อมยังคะ
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกันไก่ให้ค่ะครู
อุ้ยไปยืนใน
ยายต้องให้แบบนี้มา
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดไม่ตัด
มาค่ะนักเรียน
อันนี้ผลิตภัณฑ์จากนม
จะตัดให้นักเรียนนะคะ
เป็นนมถุงนะคะ นมพัชไร
แต่ก่อนต้องใช้แบบนี้
ยาฆ่าครูมาอันตราย
ตัดแล้ว
มันจะต้องมีครูคนนึงค่ะที่ยืนถือกรรไกร
เรียนยืน มันจะมีสี่ตอนนี้เขาจะไปถ้าตัดนั้นถ้าตัดนั้น
ร้านนมครูค่ะ
คุณ
นี่มันจะมีต้องไปเอานม
นมโค90
แล้วก็มีคนหนึ่งยืนคนละหลายถุง
ถ้าคุณครูตัดตรงกลางครูคือเครียดโดด
อร่อยอร่อย
อร่อยมากใช่ไหมครับ
ก็สวย
ตอนเป็นเด็กได้กินไหม
ไม่มีโอกาสได้กินเลยได้กินแต่นมถั่วเหลือง ที่โรงเรียนต้ม อาทิตย์ละครั้งหรือ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นการ ลิ้มรส เนาะ สมัยเฮากับที่ผมนี่เนาะ
น้ำตาห้ามไหลค่ะครู
อันนี้ดื่มนมครั้งแรกนะคะ
ถ้าเราได้กินตั้งแต่เด็กคงจะโตกว่านี้นะคะ
เป็นไงบ้างคะครูแอนคะ
รสชาติได้อันนี้คือสูงใสใหญ่บึ้ม
นี่
คืออยู่บ้านได้กินนมตลอดนมวัวนมควายนมหมูนมแมวกินหมดก็เลยเป็นอย่างนี้สวยมาก คราวนี้ครูกินนมเรากินนมตั้งแต่เด็กเราก็เลยไปยืนเทียบไซส์กัน
โอเคครับไปแล้ว ตอนนี้คุณครูกำลังแกล้งกันเองแล้วนะคะ
คือสูงแล้วอันนี้สูงแล้วกินแล้วจะสวยแบบนี้อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อเก่งเลขอยู่ค่ะ
เก่งหน่อย
สักลาย
ก็เยอะอยู่
ตำรวจไม่ให้จับ
แต่ว่าซื้อเลขแม่
บอกตำรวจเดี๋ยวนี้ ซื้อหมดนั่นเหรอ เราจะถูกนั่นแหละ
มันมีหลายตัวแม่
ทำไมซื้อที่ไหน
เราซื้อตัวละ5 บาท
เพราะว่ามันหมดแล้ว
เลข
อร่อยไม่หวานไป
ซื้อหมดนี้ไม่ถึง300แล้วนี่
ไม่กินนมน้ำตาล ยายนมหกแล้วเนี่ย
ตะกี้
ตอนนี้ก็ถึงช่วงเย็นแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมี ภารกิจนะคะในการรำถวายพระธาตุในวันนี้นะคะ แต่งหน้าแบบเล็กๆเบาๆนะคะ เราก็จะจอดรถนะคะเพื่อนๆเราก็จะไปใส่ชุด สวยๆแล้วก็รำ ชุดยังไม่มา อุ้ยแต่งหน้าใบๆสวยอยู่นะ ฉันน่ะสวย โอ้ยจะตก
กระหวานตัว
ค่ะตอนนี้เรากำลังทำผมนะครับเพื่อนๆพอดีว่าเราลืมใส่เน็ตมา ตอนนี้เน็ตมาถึงแล้วเราก็ทำผม ชุดจะมาถึงกี่โมงครับคุณพี่
ชุดกำลังของเดินทาง
ชุดกำลังเดินทางนะคะเราใส่ชุดอะไร
ชุดผู้ไทยสกล
ชุดผู้ไทยสกลนะคะเป็นเกียรติมากได้ใส่ชุดผู้ไทยวันนี้
เป็นเกียรติที่แปลว่า
อร่อยมาก อร่อยมากครับ งานจับจูดนะครับเพื่อนๆ แจ็คซิลัมไทยอย่างไรพี่น้องถ้าเบิ่งเอา ครับติดตามช่อง YouTube บริสิธัญญานะคะ กดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ
กูก็รู้เมื่อคืน
นมัสการพระธาตุเชิงชุม
วันสุดท้ายวันสุดท้าย
วันสุดท้ายนะคะวันนี้ อร่อยมาก ตอนนี้กำลังใส่ชุดนะคะทุกคน นี่ชุดผู้ไทยสกลนครนะคะสวยมาก ดูนะคะก็จะมีเป็นผ้าคาม คามแท้ที่แม่ย้อมให้นี่ย้อมโดยพี่มะขาม
ค่ะ ทางนู้นค่ะแม่ย้อมให้ค่ะแม่กูค่ะ
นี่ค่ะนี่คือคนย้อมนะคะของเรา ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ใส่ชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่ หน้าพระธาตุเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆนะคะทุกคน 6:47นะคะก็ เดินมาก็จริงๆมีบรรยากาศของขายของขายอะไร ออกฝั่งไหนอะยาย นี่เราก็จะมีตอนนี้เราพักอยู่ใน อันนี้ก็จะเป็นน้องๆนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่น้องๆจากสกล <laughs> สวัสดีค่ะ ไปฝั่งไหนอ่ะ ไปทางไหนไปทางนี้เหรอ
กูปวดหัวมากสบายแล้วมัน
เปรี้ยว
ไม่อยากกิน แล้วมึงว่ากูอยากกิน ตกใจง่วง
ง่าย นี่นะคะคนฝึกสอนของเราพี่กอฟนะคะ
ก่อนทายอย่างอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ก่อนทายอย่างอ่ะ
เราจะฟ้อนแบบถ้าแบบคิดเอาเองนะคะทุกคน
สาวน้อยเรียบร้อยบอ
เน่ๆกินเน่ๆไปฟ้อนอยู่ข้างหน้าด้วยจะระเบิงค่ะ
โอเคได้สาวน้อยเรียบร้อยเนาะ
<laughs> มีลูกโป่งด้วยโอ้ย
หนูก็ที่ฮอดพอแซ่บ
โอ้ยมัน ก็แฟบตัวเอื้อย
สองมือมันกับว่าอยู่แล้วหนูอะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
นำพาพี่น้องได้ร่วมถวายต้นการบูชาองค์พระธาตุเชิงชุมนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนในปีพุทธศักราช
เน่ๆคนนี้น่ารักมากชอบมากคนนี้น่ารัก ชอบ โคน นี่เราก็มาถึงข้างในพระธาตุแล้วนะคะทุกคน
นะครับพี่น้องที่มายังวัดพระธาตุเชิงชุมและดอกไม้ธูปเทียนอยู่ทางด้านทิศตะวันตกและก็ทางด้านทิศใต้นะครับร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาน้อมไปนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมและองค์หลวงพ่อพระองค์แสนในการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนครั้งที่
นี่นะคะจะเป็นพระธาตุ อะไรคะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็มี FC มาขอถ่ายรูปนะ ขอบคุณค่ะ สวยมากทุกคน
70 ประจำปีพุทธศักราช 2564 นะและในปีนี้นะครับ
น้อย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  น้อย
ปี 2564 และก็
น้อยน้อย
2565 นี้ทางวัดพระธาตุเชิงชุมคณะสงฆ์จังหวัดสกลนครพี่น้องพุทธศาสนิก
น้อย เป็นไงบ้างคะคุณเปรี้ยววันนี้
องค์พระธาตุเชิงชุม
ตอนนี้ง่วงมากแล้วค่ะ
สำหรับ
แต่เราก็ต้องสู้เนาะ
พระธาตุ
จิตวิญญาณนักแสดงโอ้ยตรงนี้แสงสวยอยู่นะคุณแม่
นับตั้งแต่ยอดของ และส่วนของตั้งสมัยนะครับ ซึ่งในปี 2565 นี้ได้รวบรวมทองคำได้แล้วจำนวนหนึ่งซึ่งในทำการท่อมยอดองค์พระธาตุเชิงชุมในส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 พี่น้องอยากจะร่วม ใช้ ทองคำเป็นทองคำก็สามารถร่วมทำบุญได้
ก็จะเป็นลานนะคะ
และหลวงพ่อพระองค์แสนในการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุ
ตอนนี้น้องๆมาจากไหน ด้วยกัน น้องน่ารักมากน้องมาจากไหนคะ ท่านารายณ์นะคะ แล้วคนนี้ล่ะ
อยู่ราชภัฏสกล
น้องจากราชภัฏสกลนครนะคะแล้วก็น้องคนนี้ ราชภัฏสกลนครเหมือนกันนะคะ ลูกหลานพระธาตุก็จะมารำถวายทุกปีนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศขบวนแห่นะคะทุกคน ก็จะมี แม่บ้านกลุ่มแม่บ้านมารำฟ้อนในขบวนนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน แต่งกายด้วยชุดอีสานสมัยโบราณนะคะโอ๊ยสร้อยหลุด ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามัดใหม่ ป้าถ่ายน้อง น้องน่ารักมาก
ตอนนี้นางรำของเราก็มาถ่ายรูปกันนะคะ ถ่ายรูปที่บริเวณ โบสถ์หน้าพระธาตุ
ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังรอที่จะฟ้อนถวายพระธาตุนะคะ ก็ตอนนี้รอฤกษ์งามยามดีนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเห็นได้ว่า จะมีผู้คนมากันอย่างเนืองแน่นนะคะก็จะเห็นได้ว่าแบบ ความศรัทธาของผู้คนชาวจังหวัดสกลนครที่มีต่อพระธาตุเชิงชุมนะคะที่ได้ มากราบนมัสการทุกปีนะคะถึงจะ มีสถานการณ์โควิดแต่ทุกคนก็มีความหลั่งไหลเข้ามานะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายหลายอย่างตั้งแต่เช้านะคะจนถึงตอนเย็นก็ตั้งแต่ไปวัดหลวงปู่ภูพานไป โคนมสหกรณ์โคนม แล้วก็ มารำถวายพระธาตุนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบอลลี่ศรีธัญญาก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ น้องบอลลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย